เอิงเออเอิงเออชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอิงเอยเฮ เอาเฮเฮสวัสดีพี่น้องวันนี้จะร้องกลอนไลเฮ เอาเฮเฮจะร้องเพลงเกี่ยวข้าวบอกเล่าสุภาษิตไทยเฮ เอาเฮเฮปลาหมอตายเพราะปากอย่าพูดมากจะเป็นภัยเฮ เอาเฮเฮพูดพล่อยๆไม่ค่อยคิดระวังชีวิตจะหาไม่เฮ เอาเฮเฮดังปลาหมอชอบโผล่ผิวน้ำก็จะทำให้ถูกจับได้เฮ เอาเฮเฮโบราณจึงคิดคำสอนไว้โบราณจึงคิดคำสอนไว้ระวังจะตายเพราะปากเอ่ยหงเอ่ยปากเอ่ยโบราณจึงคิดคำสอนไว้โบราณจึงคิดคำสอนไว้ระวังจะตายเพราะปากเอ่ยหงเอ่ยปากเอ่ยสอนไว้ว่าสอนไว้ระวังจะตายเพราะปากเอ่ย